I see the close. นี่นะคะ เรือ วันนี้เราจะไปดูบ้านที่สิงคโปร์กันนะคะทุกคน บรรยากาศของเช้านี้ท้องฟ้าสดใสมาก ตรงนี้เป็น เหมือนคล้ายๆ shopping mall โครงการนี้นะคะ อยู่ตรงข้าม shopping mall
They're building the new road here.
อืม Can go there until there. Yeah, because that time is closed off. You don't see. เนี่ยค่ะ ไม่บอกว่าอยู่บล็อกที่เท่าไหร่ ก็มีร้านหมาล่า <laughs> เข้ามาจอดรถใต้ตึกนะคะ ที่จอดรถไม่ต้องกลัวเลยนะคะทุกคน ไม่เต็มแน่นอน ไม่เหมือนคอนโดที่ไทยนะคะ
Here,
นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะรีโนเวทนะคะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวของดิฉันนะคะ อันนี้เป็น master bedroom นะคะ จริงๆแบบมีความรู้สึกว่ามันเล็กมาก แล้วก็จะเอาผนังตรงนี้ออก ตรงนี้จริงๆที่เขาทำเป็น walk-in closet แต่ว่าเราไม่เอานะคะ นี่ก็จะเอาออกหมดเลย ห้องน้ำก็จะทุบหมดเลยนะคะ
I know you're here.
ไว้ไปเนาะ อันนี้ก็คือเป็นห้องนอนนะคะ ที่จะทำใหม่ อืม อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องน้ำ อืม อืม อันนี้นะคะ ก็จะเป็น service นะคะ laundry เราก็จะทำเป็น ห้องซักผ้านะคะ ตรงนี้ โอเค เอาไว้ตากผ้านะคะ คนสิงคโปร์เขาก็จะตากผ้ากันข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่ค่อยมี อะไรที่สอง อันนี้ก็จะ take out ออกมาเลย นะคะ อืม อันนี้ที่ซื้อมาเป็นแบบว่า resale นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าจะเอาออกหมดเลย อืม อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วอันนี้นะคะ ของสิงคโปร์เขาบอกว่าห้าม ห้ามแบบว่านี้นะคะ เหมือนเป็นห้องที่ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าอะไรนะคะ ก็ให้มาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ มันเป็นห้องเก็บของห้องหลบภัยนะคะ นี่ จะต้องมีทุกบ้าน และทุกบ้านก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย นะคะ ปิดก่อนเหม็น อืม ไม่ ไม่ใหญ่เหมือนที่ไทยนะคะ แต่ราคาที่สิงคโปร์คือแพงมาก อืม เราจะเอาตรงนี้ออก แล้วก็โซฟานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทีวีก็คือจะบิวออกมานะคะ ให้ปิดแบบตรงทางที่คนมองเข้ามาเห็นนะคะ ก็คือ โซฟาตรงนี้ เราจะนั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ อืม เพราะว่าปกติคนก็จะตั้งโซฟาตรงนี้ ซึ่งเราไม่ชอบ เราคิดว่าตรงนี้น่าจะดีกว่า โอเค จบการรีวิวบ้านที่ยังไม่ได้รีโนเวทนะคะ วันนี้เราก็มา take key นะคะ อืม สามห้องนอน นะคะ หนึ่งห้องนั่งเล่น ซึ่งเขาจะเรียกกันว่า four room นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่รีโนเวทเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ติดตามชมกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
If you spend on to stay, watching the moonlight on Cape Cod Bay.
You're sure to fall in love with old King Kong. You're sure to fall in love.
You like this kind more? Or that kind more?
But I hear some the new techno, right? Then there's something drop, you can just clean easy.
Yeah, I know, but the material you like this one.
No, I don't like this one because it's many dust.
I like this one. This one? This one also okay. Ah.
Yeah.
How much? Walao eh,
How much?
what?
What? Oh my god.
fifty K.
Yeah. For one, just two side only.
I think the one.
No, we just see here. Right.
I think I need to see myself already like this because need many.
What the shape that you are going to buy?
Hmm? Eh, yeah, like that ah.
What the shape?
L. Oh my god. Eh. Cannot lah. There. You got this one?
Ah, yeah, yeah, right, right.
Yeah.
This one. So can I see?
Okay ah. One time.
So for the bedroom, <laughs> something like this.
Bed I will get from another place.
Yeah, but but this one is cold have.
Yeah, obvious lah. See the chair for one person.
Mm.
I want like eh? Yeah, I want put the chair like this for the bedroom.
Really?
Something like this.
But not
Too small.
upstairs.
See.